ตอนนี้มาถึงแล้วนะ กำลังถ่ายรูป ก้อยเหรอแม่ก้อย ฮะ โอ้ยรุ่นไม่หมดไม่รุ่นไม่รอด ไอ้ดำ ดำจ้า ดำ
ได้แก่นี้แล้ว
ไอ้ดำเอ้ยดำดำ
ได้
ดำว่าไงหลงว่าไงว่าไงจ๊ะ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 เดี๋ยวก่อนให้ไม่ได้มันกินก้อยไก่ ไอ้ดำดำเอ้ย
เออไม่เอา
เช้าเช้ากันมานี่มาเร็ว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  เร็ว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  เด้อไม่เอา
ไม่เอาลูก
อ้าวบัวดีจ้า โอ้ยเลี้ยงไก่ไว้ด้วยเหรอ เอาของบ้านโน้นเขาเอาลบก่อนเดี๋ยวก็ให้หนองโปรยข้าว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอยากทำสวนแน่เนี่ย
โอ้ ลกเลย
นั่นแหละ
สวนพอดีเลยอันนี้แล้วใครถางแล้วนี่
เมื่อวาน2 วันก่อนจ้างเขาก็ทำ
อ้าวเหรอ
ไม่ไหวแล้วก็โอ้โหชะลอแล้วมีทางเดิน
ไม่ไหวนะเยอะมากเลยไม่มีทางเดินเลยอ่ะ
หญ้าดีจัง
หญ้าขึ้นเต็มเลย
แล้วตอนนี้เขาก็เลยไม่ไหวตอนนี้ใช้
ข้างในตรงไปเลย ฝั่งเนี้ย
ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปเลยจอดหน้าบ้านค่อยๆ
ไม่ใช่ฝากให้กัน ไปล้างหน้าบ้านฝนตก
ฝนตก
รู้เศษใบเศษอะไรเต็มบ้าน
มานี่มา เร็วเร็วเร็วหลบ
สวัสดีค่ะ ไปยัง ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปเลย
ไม่เป็นไรอยู่ข้างนอก เขาไอ้นี่เองเขาชอบวนเวียน
อ๋อวนเวียนดีดีแล้วได้อยู่ได้อยู่เป็นเพื่อนไง ได้อยู่เป็นเพื่อน
เขาก็อยู่คนเดียว
อืม
มะม่วงเขาออก
ตอนนี้มีถางต้นไม้แล้วมั่งนะ โอ้ยป่าขึ้นรกเต็มเลย ต้นอะไรเอ่ยต้นสัก ดอก นั่นดอกอะไรนะสีเหลืองๆสุพรรณิกาเหรอ ต้นอะไรเอ่ย หอมหอม อ๋อ สีเหลืองสุพรรณิกา ต้นอะไรเอ่ยสูงใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้าน ต้องแวะตัด ต้นมะขามเทศ นี่ดอกอะไรเชอรี่เชอรี่ นี่ลูกเชอรี่เชอรี่ กินสักหน่อยนะอร่อย หวานเลย หวานอมเปรี้ยวอร่อย โอ้ยขึ้นรกเต็มเลยต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ป่าเลยตอนนี้เป็นป่าแล้ว ตอนนี้ก็มาลุยป่า